ตอนนี้ยายเล็กก็มาเดิน ห้างอยู่คนเดียวนะคะ เพราะว่ายายเล็ก เพิ่งฟื้นจากไข้เนาะ ต้องปิดจมูกแล้วตอนนี้ไม่ไหว ทุกทีก็ แต่มาถึงห้างแล้วมันอากาศมันเย็นแล้วเนาะ ก็คงจะ ไม่เท่าไหร่หายใจออกนะคะทุกคนค่ะ นี่ก็ เดินไป มาตัง ยายเล็กก็จะไปที่ กรุงศรีนะคะ กรุงศรีอยุธยานะคะ กันค่ะ ใครว่างมาเดินเป็นเพื่อนยายเล็กนะคะ เนี่ยถึงแล้วนะคะทุกคน ถึงแล้วจ้ะ มาค่ะ
ดีครับ
ประกันสังคมค่ะ
ชำระนะครับเขียวเรียงครับ
เขียนแล้วค่ะ โอ้ยได้เลขสวยด้วย <laughs> ทุกคนได้เลขสวยด้วยนะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปค่ะ เสร็จแล้วจ้ะ เสร็จแล้วก็ไปกันค่ะ แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปหาซื้อของกันต่อเนาะ เดี๋ยวจะไปดู หนังสือสักเล่มเนาะ ดูหนังสือดู อะไรไปด้วยเนาะ จากที่ เราก็ไม่ได้มานานแล้วเนาะ อุ้ย เดี๋ยวไปดูดีกว่า โอ้ยน่ารักนะคะ น่ารักนะคะทุกคน ใกล้วันฮาโลวีนแล้วเนาะ ใกล้วันแล้วนะคะ ตามนี่นะคะ สวย สวยเนาะ ใกล้วันแล้วนะคะทุกคนค่ะ อุ้ยเบลเบล น่ารัก น่ารักอะ ใกล้วันฮาโลวีนเนาะ มีแค่ทุกอย่างเลยอะ ดู น่ารักเบลเบลนะคะ น่ารักเนาะ น่ารักเบลเบลนะคะ แยกได้ปะเอ้ยเนาะ น่ารักเบลเบล เนี่ยกลางคืนเขาก็ลงลอย คน น่ารักไหมคะ ใกล้วันใกล้วันแล้วนะคะ แล้วก็ หาเขา เอาไว้นะคะ นี่แหละนี่เล็ก ชอบมากคนเดียวก็อย่างนี้แหละ มาเดิน เดินดู อะไรอะไรเนาะ ถ้าเอาผู้บ่าวมาด้วยเราเดินดูไม่สะดวกนะคะ เราต้อง เราต้องมาคนเดียวเราถึงจะ นี่60 บาท เอาไว้ ยายเล็กก็ชอบกระจุกกระจิกเนาะ ยายเล็กชอบ ยายเล็กเกินไหม อันนี้ก็ใหญ่เกินเนาะ นี่ก็มีกิบ ทำไมเนี่ย นี่ก็มี โอ้ยอันเล็กทำไมมีแค่2 อันเนาะ เอาอะไรดีเนาะ อัน แปลกเนาะแปลกเนาะทุกคน อันใหญ่น่ะ60 บาทนะคะ60 บาทแต่ อันใหญ่น่ะมี3 อัน นี่นะคะ อันใหญ่น่ะมี3 อันนะคะ60 บาท ไอ้ถ้าคิดไปแล้วก็อันละ20 บาทเนาะ อันละ20 บาทแต่อันเล็กน่ะ2 อันนะคะพี่น้อง2 อันเนาะแต่อันนี้ก็ เล็ก3 อันเนาะ เหมือนเช่นเดียวกันนะคะ3 อัน ยายเล็กก็ชอบ เวลาเป่าผมเป่าอะไรให้ลูกเนาะเราก็ได้ใช้นะคะ โอ้ยรู้สึกหิวว่า กิน อุ้ย3 อันไอ้มี4 อันด้วย อันนี้ อุ้ยอันนี้ อุ้ยเราดูอะไรได้ ดู4 อันดู4 อันเป็น3 อันดูสิคะพี่น้อง ดู โอ้ย4 อันเป็น3 อันเถอะเนาะโอ้ยคนตาเนาะตาเนาะโอ้ยตายตายตาย อันนี้ดีกว่าเนาะสี่อันเนาะ ใส่ไป นี่ไว้นะคะเวลาทำผมให้ลูกเนาะ เราก็จะ นี่นะคะ ทุกติ๊กเนี่ย เล็กก็จะ มานั่งเลือกคนเดียว นั่งเลือกคนเดียวก็คุยคนเดียวได้นะคะพี่น้อง มีการที่ เดินตลาดเหมือนกันนะยายเล็กจะเดินตลาดจะปรึกษาตัวเองตลอดเลยเนาะ โอ้ยกินอะไรทานอะไรจะซื้ออะไรดีเนาะเรา ช่วยคิดหน่อยสิคะอะไรประมาณนี้เนาะใครเป็นเหมือนยายเล็กบ้างคะ ยายเล็กก็เป็นประมาณนี้นะคะ พูดคนเดียวโอ้คนเดียวอะไรคนเดียวนะคะ คุณคนเดียวปรึกษาคนเดียวนะคะ ใครเป็นบ้าง อุ้ยอันนี้ถ้าจะใช้ดีเนาะ อันนี้ก็60 บาท ถ้าจะใช้ดีเนาะเนี่ย เอานี้ดีกว่าเนาะ ถ้าจะใช้ดีเนาะพี่น้อง อุ้ย อันนี้กิ๊บดำ กิ๊บดำ โอ้ย มีหลายอย่างนะคะพี่น้อง เยอะเนาะ โอ้ย นี่สวยๆ ป๊าด คืองามแท้ ดูสิคะพี่น้อง สวย สวยแท้ๆเนาะ ก็ไม่แพง ก็ไม่แพงนะคะ 200 200 ก็ไม่แพงเนาะ สวยนะ สวยนะคะ ก็ดูไม่แพงเนาะ โอเคนะคะ เข้ามาก็เบลเบลไปอยู่ผู้เดียวเนาะ งาม โอ้ย หมวกนี่ก็งาม โอ้ย หมวกนี่ก็สวยนะคะ เนี่ย หมวกนี่ก็สวย เนี่ย ประมาณนี้นะ ยายเล็กก็ชอบชอบเนาะค่ะ สวยนะ ละ 60 บาท แต่หมวกก็นานแล้ว ยายเล็กก็ไม่ได้โละออกเนาะ อันนี้คืออะไรอ่ะ แต่เขามี ผมเขามีของลูกสาวก็มีแล้วนะผมอะ อันนี้อีหยังเนาะ ชอบกระจุกกระจิกนะคะ แค่นี้นะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ